ครับก็สวัสดีครับผมสวัสดีทุกคนนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง แม็ค พีรณัฐ V2 นะครับ และก็เกม Farming Simulator 19 นะครับผมก็วันนี้เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดใจกดแชร์กดทุกอย่างครับผมกดแค่ที่เดียวนะก็เป็นกำลังใจให้นิดนึงนะครับผมเพื่อเข้าสู่ 1,000 sub นะครับตอนนี้ความหวังอยู่ที่ 1,000 sub ตะไคร้นะครับก็ เดี๋ยววันนี้จะมาเกี่ยวข้าวนะครับผมด้วยรถฮีโน่ทั้งหลายเลยนะครับฮีโน่นี่2คันนี่ก็เหมือนกันนะครับผม ฮีโน่700นะครับหน้า700นะครับแต่ไฟเต็มระบบเลย โอ้โหคอมแบบกระตุกด้วย นี่ก็มีรถเกี่ยวนะครับคันนี้ของ นาบ๊อบ 3D นะขอดูก่อนอีกทีหนึ่ง ปั๊บ ใช่ปะ <laughs> คันนี้ก็ปอเจริญนะครับ ปอเจริญการช่างนะฮะ ก็ วันนี้เราจะมาเกี่ยวข้าวนาตรงนี้กันนะครับก็ไม่ได้ใหญ่มากอะไรก็พามาตั้ง2คันเดี๋ยวคันรถจ้างนะครับจ้าง1คันแล้วก็อีกคันหนึ่งก็คือขับเอง นะฮะเดี๋ยวก็ไปเอารถอันนี้มาก่อน รถบรรทุก ก็คือรถ10ล้อนั่นเองนี่คันสีเหลืองคันใหม่ของเสียบอย BB Gamer เลยนะครับผมคันนี้ มีเสียงรอบตัดด้วย นี่ของแท้ครับผมมาฟังเจดำชากันหน่อยมา นี่ก็เป็นไฟฉุกเฉินนะครับผม ไฟหน้าครับ แต่ไฟหน้าบนนี่เปิดไม่เป็นเหมือนกันนะจบเปิดตรงไหน นะฮะออปชั่นก็ยังมีไม่เยอะยกหัวไม่ได้นะครับผมมาดูภายในกันเลยไหนๆก็มากันแล้วก็รีวิวกันเลยแล้วกันนะครับภายในก็นี่ประมาณนี้เลยแบบเก่าๆเดิมๆนี่ไฟติดด้วยนะ ก็มีเข็มก็อาจจะไม่ตรงบ้าง นะครับ ก็ไม่เป็นไรปกติจะกลับอยู่ภายนอกอยู่แล้ว ก็นี่จะเป็นมุมกล้องด้านหลังนะครับ นี่ครับผมนี่มาดูรอบๆเลยแล้วกันนะครับนี่ ให้รอป้านี่เป็นไงล่ะไฟท้ายก็ไม่เห็นของคุณหรอกไฟท้ายขาดนะหยอกหยอกพูดไปเรื่อยฮะ ครับผมอันนี้ก็ดูรายละเอียดต่างๆยกดำไม่ดูหน่อยจัดไปนี่ ไม่มีใครถามนะพูดของกูเอง โชคจันทรานะครับผมนี่มากับ กระจกนาซานะฮะนี่ ก็มีรีวิวไว้แล้วนะครับใน TikTok นะครับคันนี้ ไปเราเอ้ย เอ้ยเอ้ยใจเย็น เดี๋ยวเราก็จะไป เอาคันนี้ไป ขนข้าวกันนะครับผมไปที่นาของเราเลย นี่ ข้าวกองนี้ไม่ใช่อะไรนะเสกผิดนะ เดี๋ยววันไหนนี่ก็ตรงนี้ก็ต้องทำใหม่วันนั้นทำบ้าน ปรับพื้นที่บ้านก็เลยล้ำไปตรงโน้นเลยเรียบร้อยฮะ เดี๋ยวค่อยมาตั้งทำใหม่อีกทีหนึ่ง อ๋อเบิ้ลตัดซะหน่อยไป นี่ครับ10ล้อของเราวันนี้ไม่มีลูกนะ ลูกก็มีนะครับสีเหลืองด้วยสีเหลืองนี่เป็นสีที่ผมชอบและโปรดปรานเป็นสีอะไรอะ เอาเรื่องฮะ โอเค เราก็มาใกล้จะถึงแล้ว ก็ปิดเสียงไปก่อนนะครับเสียงตัดเสียงอะไร บีบแตรเตือนเพื่อนกันหน่อยว่าเรามาถึงแล้วครับแต่รถเกี่ยวยังไม่ได้ออกเลยจริงๆน่าจะเกี่ยวไปก่อนจ้างไปก่อนนะไม่เสียเวลานะฮะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไหนๆก็มานี่แล้ว ลงจากรถนะครับแล้วก็มาเอารถเกี่ยว เอาเรื่องจริง คันนี้เดี๋ยวเราจะขับเองแล้วกันคันนู้นเดี๋ยวให้บอทขับ นี่ครับลงอย่างสวยงามสง่าราศีนะครับเด่นจับ จับเลยอุ้ยชนเลยมาถึงนี่ไงเป็นไงล่ะ ช่องมันแคบช่องมันแคบก็ให้อภัยกันแล้วกันนะฮะ ฝากกดติดตามมันด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกันด้วยนะครับเวลาไลฟ์เวลาอะไรก็จะได้ไม่พลาดนะครับผม ฝากกันด้วยแล้วกันนะครับกับช่องเล็กๆช่องนี้นะครับสร้างมานานแล้วแต่เพิ่งทำฮะ ไปครับผมลงกันได้เลยรู้สึกว่าคันนี้จะมี ออปชั่นนิดๆหน่อยๆไม่แน่ใจว่าคันนี้หรือคันนู้นแหละ แล้วก็ลงแบบหยาบๆเพราะว่ารถมันจอด เกะกะ <laughs> นี่มีกระตุกอีกแล้วครับท่านมีกระตุกอีกแล้วครับท่านเราก็จะเตรียมตรงนี้เลย ตรงนี้เราจะให้บอทขับนะครับแล้วก็เปิด อุ้มด้านหลังขึ้นมาก่อน พอเจริญการช่างนะครับผม ไปเลยบอททำงานเลยแล้วพี่ขออู้ก่อนสักแป๊บหนึ่งขอรำก่อนที่จะทำงาน เป็นแสรำนะฮะ พูดไปเรื่อยจริงๆครับผมนี่จากด้านในนะครับผมคันนี้เดี๋ยวคันนู้นก็มารีวิวอีกทีหนึ่ง นะน่าจะเป็นคันนู้นแหละที่มี option เดี๋ยวเราจะไปเกี่ยวฝั่งนู้นดีกว่าไหม ออกได้ไหมก่อนนะ ออกไม่ได้แล้ว ออกไม่ได้ก็ทำงานเลยแล้วกันอ๋อยังไม่เปิดอันนี้เลย นี่เปิดยุงกันก่อน เปิดอะไรนะอุ้มหรือว่าเขาเรียกอะไรอะ ขอไปตรงนู้นเลย ด้วยเลยกันตรงนู้นดีกว่า ฝั่งนี้ให้บอททำงานไปเราไปตามฝั่งนู้นอีกฝั่งอุ้ยชนขอโทษฮะรถเองไม่เป็นไร ขาดทุนไปแล้ววันนี้แค่หน้า10ล้อก็ไม่มีตังค์จ่ายแล้วฮะนี่ ปั๊บจอดนี่ตืด เรียบร้อย ก็เดี๋ยวผมทิ้งไอ้นี่ไว้ด้วยนะ ลิงก์เพจ Facebook ผมมันตอนนี้มันไลฟ์สดไม่ได้แล้วมันมีกฎเกณฑ์ใหม่ขึ้นมาคือต้องติดตามมาถึง100ถึงจะไลฟ์สดได้ นะครับผมก็เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับด้านล่างคลิป description นี้นะครับแล้วก็ไปกดไลค์กันได้ ฝากกันด้วยแล้วกันนะครับผมในอ้อมอกอ้อมใจทุกท่านนะจ๊ะ นี่บอดไปแล้วหนึ่งรอบครับผมโอ้ข้าวสาดอย่างสวยอ่ะ สาดสวยจัดเอาเป็นบุคคลที่หนึ่งแล้วกันนะครับผมมา เอาแบบนี้เลยเพียวๆเลยแบบไลฟ์เรียนไลฟ์กันเลยทีเดียวเชียว จริงๆก็ไม่ได้ไลฟ์ไม่ได้เรียวอะไรหรอกเอ้าใครขับรถผ่าเลยเนี่ย ไม่แน่ใจว่าวันไหนเหมือนกัน <laughs> เอาเรื่องครับ นี่จะผ่าอีกแล้วครับไม่เป็นไรรถเกี่ยวเราเกี่ยวของเราเองนะฮะ เราก็ เอาไงดีเข้านี้ปั๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บแล้วก็เกี่ยวตรงไปเลยยาวไป แป๊บเดียวจะหมดแล้วนะตรงนี้ เดี๋ยวไปตรงนู้นเลยก็ได้ตรงนู้นน่าจะใหญ่อยู่ หรือว่าไปไหมก็เดี๋ยวลองดูอีกทีหนึ่ง นะก็เดี๋ยวเข้าตอนนี้ก็กดติดตามให้ด้วยนะครับใครยังไม่กดติดตามให้ด้วยกดให้ด้วยนะครับ อยู่ในเกม Farming Simulator 19 นะครับวันนี้ใครที่มีบอทมีอะไรส่งมาให้ผมรีวิวก็ยินดีครับผม จริงๆก็ไม่มีหรอกขอไว้นั่นเลยอยากเล่นนี่ <laughs> ก็ไลฟ์สดเกี่ยวกับทำคลิปเกี่ยวกับเกมนะครับผมฝากไว้ด้วยแล้วกันนะจ๊ะ ตอนนี้ก็700กว่าผู้ติดตามแล้ว ช่วยกันหน่อยช่วยกันหน่อยช่วยกัน ไม่ต้องแชร์ก็ได้ขอแค่ไลค์เนี่ยขอแค่ไลค์ขอแค่ติดตามผมก็มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปแล้วนะครับผม นี่ไงพูดถึงการติดตามก็กระตุกใส่เลยเพราะว่าไม่มี เป็นประมาณ 99.9999999% นะครับที่เข้ามาดูแล้วไม่ได้กดติดตามถามว่าผมรู้ได้ไงเพราะรู้ดิคนดูมันน้อยพอดูน้อยปั๊บคนไหนติดตามมันขึ้นมาประมาณคลิปหนึ่ง อยู่ที่ประมาณ 300-400 นะครับต่อคลิปคนดูนะครับก็ แต่ถ้าคนไหนคือไม่ติดตามก็ขึ้นนะฮะแล้วทำไมไม่เกี่ยวตรงนั้นนะ เอาเรื่องนะบอทกูเนี่ยอู้อีกแล้ว อู้อีกแล้วตรงนั้นอู้อีกแล้ว <coughs> บอทก็กำลังจะมาจากฝั่งนู้นนะครับผมไม่น่าจะเต็มก่อน อันนี้เดี๋ยวผมขอลัดไปนิดนึงปั๊บ กลับมาฮะนี่ โอ้ย อย่างเอาบอทคืออย่างแรง แต่เราก็จะ เก็บเกี่ยวตรงนี้แล้วกันนะครับบอทมันก็จะเต็มแล้วแต่ชอบไอ้นี่ด้านหลังเนี่ย พ่นแบบสุดยอดเลยสุดเบอร์เลย ของไทยเลยครับนี่เป็นปุ๋ยได้ด้วย แบบมันสวยอ่ะมันสวยมันสวย แล้วสวยปะล่ะดูดิดูดิดูดิ ด้านหลังคือแบบสวยจัดอ่ะ เดี๋ยวเราจะไปเก็บงานที่บอทมัน ทิ้งเอาไว้ด้วยแล้วกันนะ แต่ตรงนี้มันมาปั๊บเราก็จะค่อยกลับมาเก็บอีกทีหนึ่งนี่สวยเป็นไงล่ะ ชอบเลยอ่ะ คันนี้มีไฟป่ะโอ้ยมีไฟด้วย บอทหายครับผมบอทหายอย่าบอกว่าเต็มนะ เต็มหรือขี้เกียจเนี่ยเส้นบางๆกั้นกันนิดเดียวนะเนี่ยบอทเนี่ยหนีงานอีกแล้ว ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวตรงนั้นผมจัดการเองก็ได้ ฝั่งนี้คืออะไรอ่ะ มันจะปนกันไม่ได้ใช่ปะ เอารถนี่ไป ใส่ไว้เอ้ยเอาข้าวไปไว้ในรถบรรทุก ก็บอกแล้วว่าคิดงานเลยสดๆไม่มีสคริปต์อะไรเนี่ย ลงดิ ข้าวดำปีเลยครับ คันนี้ก็ขึ้นเบรกมือไว้ก่อนแล้วเราก็ลงไปเอาคันโน้นอีกคันหนึ่ง เฮ้ยคันนี้ยังไม่ปิดอันนี้เลย ปิดก่อนปิดก่อน ทำไมอ่ะอ๋อหมดแล้ว เพราะว่าทำไมมันไม่เทมันไม่ใส่ลืมดูขอโทษครับ มาคันนี้มาคันนี้ คันนี้มาแบบสีเดิมๆแต่ก็ไม่เดิมเกือบจะเดิมแต่ไม่เดิม อันนี้ก็ลัดมาเลย ระหว่างที่เรารอคันนี้เดี๋ยวเราเอาคันนี้ไปเกี่ยวก่อนนะครับ ไปครับผม แล้วเจอกันนะฮะนี่เรามาจอดตรงนี้ไว้ก่อนหน้าเกี่ยวแล้วก็เราจ้างไปเลย การกระตุกนิดๆหน่อยๆก็ขออภัยจริงๆนะครับผมอาจจะทำให้ไม่น่าดูก็ขอโทษจริงๆแต่ก็ทนดูไปเถอะครับ <laughs> เป็นกำลังใจให้ผม นะ แต่ถ้าแบบกำลังใจสุดขีดก็คือเดี๋ยวทำไม่ดีเลยระบบเนี่ยผมจะ ให้คนติดตามถึง 1,000 ซับนะ เอาจริงๆตอนแรกมันจะมีแบบปั๊มด้วยไงแต่กลัว ด้วยครับผม1กลัว2แบบ อยากทำเองดีกว่าภูมิใจกว่า แล้วก็วิ่งมาเลยแต่จริงจริงเรา warp ได้แต่เรา จะ roleplay ก็ว่าได้ roleplay หรือว่า real life ก็ว่าได้ จริงๆเปล่าหรอกลืม <laughs> เอาเรื่องฮะ เอาเลย ปั๊บยังไง เลยจริงๆใช่ไหม อ่าฮะ เออ ปล่อยไหลปล่อยไหลนิดนึงโอเค โอ้โหดูในรถดิได้แค่ 6% เองหมดแล้ว ฉะนั้นเราใช้บิงเดียวไม่ได้ครับ ต้องเอา2บิงฮะ แล้วก็ลัดตรงไหนได้ก็ลัดไปเรื่อยครับ มาตรงนี้เลยแล้วกันนะครับผมก็ขี่คันนี้ไป เปิดเครื่องครับ ทำการลงเกี่ยวฮะ ก็เดี๋ยวเป็นบุคคลภายในนี้ก็ได้นะครับมันจะได้รู้ชัดเจนหน่อยโอ้อะไรเนี่ยตรงเนี้ย มันคืออะไรอ่ะ มันเป็นยังไงอ่ะ ขอเล็มๆนะคือแบบอยากให้มันจะได้ตรงกันรอบต่อไป รอบนี้ก็เกี่ยวแบบนิดๆไปก่อนที่ดินเปล่าไปก่อน นะครับก็เล็มๆไปนะครับเดี๋ยวตรงไหนที่มันอันนั้นก็ มันจะได้ไม่ต้องจิกแซกไง เกี่ยวข้าว <laughs> เกี่ยวหญ้า เอาเรื่องนะบอทก็แบบโดนจี้เลยครับคันนู้น อยู่ริมถนนด้วยครับตอนนี้ เราจะเกี่ยวแบบบ้านเรานะครับผมบอทจะเกี่ยวแบบเหมือนนาเบื้อนเหมือนเมื่อกี้อ่ะมันจะแบบไปกลับไปกลับใช่ปะแต่เราจะเล่นแบบแนวบ้านเราก็คือเป็นวงกลม อ้าวนี่ไงเป็นวงกลม ป่าเราที่จริงรู้อยู่แล้วแหละว่าบอทมันจะลืมตรงนี้ <laughs> พูดไปเรื่อย อ๋อนู่นไงมันกลับมาแล้ว กลับมาได้หรือเปล่า แล้วมันเกี่ยวแบบเฉียงเลยนะอ้าว บอทกูงานอีกแล้ว บอทจะอู้งานอะไรนักหนาบอท เอาบอทขับคันนี้ไปเลยงั้นนะ ผมก็ลงเลยแล้วกันมาขับคันนี้เลย หมด สวยงามมาก แล้วก็ไปทางนี้เลยแล้วกันนะ เนี่ย ปกติรถเกี่ยวจะเป็นแบบนี้ ออกเส้นเดียว คันนู้นออกแบบกระจายสวยมากเลย แต่คันนี้มีรายละเอียดดีนะ เก็บงานดีนะ มีฟุ้งมีอะไรด้วย เอ้ย นี่ไงชมไม่ได้เลย ชมแล้วพลาดทันที มันก็ดีคนละแบบ เล่นแบบเรียวไลฟ์ไปนะ คันนี้เราก็จ้างเอา ก็วิ่งไปเอาคันนู้นมาคันเหลือง นี่เป็นไงล่ะว่าแหละ คนรักข้าวจริงๆด้วย ข้าวคนละสายพันธุ์ ไม่ได้ดูด้วยไง ไม่รู้เลยมันคือยังไง อ๋อแล้วไง อ๋อแล้วจุ้ย เอาแล้วจุ้ย โอเคได้แล้ว เอ้า ทำไมอีกอะ เดี๋ยวขอขับคันนู้นไปจ้างก่อนแล้วกัน ขึ้นไปคันอีกแล้ว เอา มาต่อจากฝั่งนี้เลยแล้วกันนะครับผม มันจะยกเลิกไม่ได้ไง มันยังไม่เสร็จไง เรียบร้อยนะ จ้างไม่ได้แล้ว เป็นไรเนี่ย โอ้โห ไกลเลยทีนี้ โอ้โห ใส่หัวรถแล้ว ใส่หัวรถถอยหลังหน่อย 20% นะครับ ตึก ตึก ต้องปรับขึ้นก่อนนะ ไม่ได้อันตราย เรื่องนี้มันบ่อดินใช่ปะ เฮ้ย ขุดได้นี่หว่า ดีว่ะ ดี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  ตรงนี้นะครับผม 1 คันนะฮะ ก็ไปเอาคันโน้นอีก1คัน ขอบคุณทุกท่านนะครับผมที่อยู่ที่ดูมาถึงตอนนี้นะ สำหรับคนที่ดูมาถึงตอนนี้ก็ถือว่าสุดยอดมาก ขอบคุณมากๆเลยครับ อ๋อ เปิดอันนี้นี่มันมาขึ้นแล้วมันลอย มันไปไม่ได้ เดี๋ยวเจ็บข้างไว้เลย ปึ๊บ นี่ บีบีเกมเมอร์นะครับคันนี้รถ เฮ้ย ก็รถนี้ขึ้นเลย คันนี้มาขึ้นด้านนอกครับ เดี๋ยวได้ง่าย แต่คันนี้จอดด้านโน้นอยู่แล้วแต่มันดูไม่ชัดอีก เอ้ยเอ้ย เรื่องก็ผิดทางเลยเหรอ ใจเย็นนะ โอเค ขึ้นมาเรื่อยๆ ปั๊บ นิดนึง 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 เร่งเครื่องกันต่อไป ปั๊บ เอ้ยเอ้ยเอ้ยไหลไหลไหล อ้าว อ้าววางไม่ได้แล้วด้วย เอ้า เอาเรื่องทีนี้ ล็อกแบบมือไว้ก็ได้อะ โอเคเลยคันหนึ่ง คันนี้ก็ออกทางนี้เลย แล้วก็กระตุกเรียบร้อยครับผม เป็นอะไรที่ <laughs> เฟลมากเลย เป็นการคลิปที่เฟลจัด อันนี้ ยังมีกระตุกยังมีค้างเลย โอ้จะแรงก็แรงเกินนะ บึ้ม คันนี้ขึ้นง่ายจัดเลย ป๊าบเบรกเอียด สถานการณ์อ๋อ ลืมปิดอันนี้เปล่าแล้วมันเอาลงไม่ได้ ไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยวใช่ไหม ไม่เกี่ยวแหละ ลืมปิดอุ้ม ลืมปิดที่ใส่ข้าว อ้าวคันนี้ยังไม่เอาเข้าไม่เป็นไร เอาปิดไม่ได้ดีกว่า ไม่เป็นไรค่อยไปออกที่บ้าน โอเคเรียบร้อย โอเคนั้นแหละ จะถึงบ้านไหมก็แค่นั้นแหละ โอ้ยเร่งไปเร่งไปเร่งไปขึ้นไม่ไหวครับ ขึ้นไหวไหมครับ อีกนิดอีกนิด โอ้ ไปครับเรื่อยๆครับเรื่อยๆครับ ขยับซ้ายขยับขวาครับเรียบร้อยขึ้นได้แล้วรอดฮะ สุดยอด ขึ้นไหวใจเลย ตามมาบ้างไหมครับตามมาโอเค เลี้ยวทางนี้เลยลัดไปเลย แล้วค้างอีกทีนึง ก็ตบด้วยสองนี้เอาไม่ตบ เดี๋ยวนะ รอรถก่อนรอรถก่อน มันก็ตามมาจริงๆนะเรามาทางไหนมันตามทางนั้นแล้วก็เลยฮะแล้วก็ติดโอ้ไม่ติดวะ ดีว่ะดีดี ผิดคาดผิดคาด คันนี้เราต้องพาไป ส่งไว้ตรงนี้ก่อน เรียบร้อย เรียบร้อยฮะ จะเรียบร้อย <laughs> โอ้ยบอทแต่ละการน้อย เอาเรื่องฮะ โอเคครับงั้นก็ ต้องขอลาไปแค่นี้แล้วกันนะครับผมขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับกับวันนี้นะครับผมลาไปด้วยภาพนี้เลยแล้วกันในก็ครั้งแล้ว ก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับผมกับช่องแม็คพีรณัฐ V2 นะครับก็ฝากในหัวใจทุกท่านนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเวลาวันไหนผมไลฟ์สดจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผมวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย